นะครับ ยิ่งผมใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นแล้วนะครับผมก็จะรู้เลยว่าพระเจ้าเรียกพี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับเป็นผู้เลี้ยงแกะหมายความว่าผู้นำฝ่ายวิญญาณเรานะครับไม่ใช่มีหน้าที่ที่ออกไปประกาศข่าวประเสริฐเท่านั้นใช่เราต้องออกไปประกาศข่าวประเสริฐเพื่ออะไรเพื่อสร้างสาวกของพระเยซูหมายความว่าเพื่อสร้างผู้เลี้ยงแกะอย่างที่เราได้เป็นผู้เลี้ยงแกะ เราก็มีหัวหน้าผู้เลี้ยงแกะนะครับคือพระเยซูคริสต์เลย พระคัมภีร์นะครับไม่มีคำว่าศิษยาภิบาลโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาชีพศิษยาภิบาลนะครับไม่ใช่อาชีพที่อยู่ในพระคัมภีร์มันมาจากแคทอลิกเลย อย่างคริสเตียนนะครับใช้เรื่องนี้มาในศาสนาคริสต์ด้วยแม้ว่าเรานะครับจะประท้วงกับพวกเขาหลุดออกมาก็ตามเราปฏิรูปมาก็ตาม เรานะครับยังใช้ระบบของแคทอลิกจริงๆแล้วคริสเตียนนะครับไม่มีผู้รับใช้เพราะว่าพี่น้องคริสเตียนทุกคนผู้รับใช้พี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับมีการทรงเรียกของพระเจ้าพระเจ้าเรียกทุกคนในโครโนสแต่ใครตอบสนองเขาก็จะเข้ามาในไคโรสได้ด้วย แต่การทรงเรียกนี้นะครับผู้เลี้ยงแกะ ศิษยาภิบาลคำว่าศิษยาภิบาลไม่มี คือใช้คำว่าศิษยาภิบาลนะครับจริงๆแล้วภาษากรีกนะครับใช้คำว่าผู้เลี้ยงแกะครับ อยู่ในพระคัมภีร์ทั้งสิบแปดรอบ สิบแปดรอบนะครับแปลว่า ผู้เลี้ยงแกะนะครับเฉพาะเอเฟซัสบทที่สี่นะครับคำเดียวกันเลยแต่เขาแปลว่าศิษยาภิบาลและอาจารย์ ผิดเลยผิดเลย เพราะว่าคำนี้นะครับใช้คำว่า ผู้เลี้ยงแกะแต่เฉพาะบทนี้เท่านั้นแปลว่าศิษยาภิบาลแต่จริงๆหน้าที่ศิษยาภิบาลไม่มี และผู้รับใช้เต็มเวลาในพระคัมภีร์นะครับไม่มี ไม่มี แต่คงมีคนที่เราตั้งไว้เพื่อเขานะครับมันช่วยทำงานเพราะว่างานพี่น้องแต่ละคนที่เพื่อให้อยู่ด้วยกันนะครับงานนี้ก็มันเยอะอยู่งั้นพวกเขานะครับพี่น้องแต่ละคนจะสนับสนุนเขาเพื่อเขาช่วยดำเนินเรื่องนี้ได้เพราะแต่ละคนมันทำงานด้วยนะครับ